ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้โดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่าน ธรรมะพระอริยสงฆ์ วันนี้จะปรารภเรื่องเมืองร้อยเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช 2516 สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร สมัยยังดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระญาณสังวร ได้เสด็จมาปฏิบัติพระศาสนกิจที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ทรงอบรมข้าราชการ ทหารตำรวจ พลเรือนนิสิตนักศึกษา นักเรียน พ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า ณ ศาลาการประเรียนวัดบึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อความตอนหนึ่งว่า ร้อยเอ็ดเป็นนามมงคล เขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้ เขียนเป็นตัวเลขก็ได้ มีหนึ่งเดียวในไทย 101 หนึ่งตัวที่หนึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลชั้นหนึ่ง มีตัวมีตนเท่ากับเลขหนึ่ง ศูนย์หมายถึงพระธรรม พระธรรมไม่มีตัวมีตน แต่ให้สำเร็จประโยชน์ได้ เหมือนพลังงาน หนึ่งตัวท้ายหมายถึงพระอริยสงฆ์ เป็นบุคคลชั้นหนึ่ง มีตัวมีตน 101 จึงเป็นสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ เมืองร้อยเอ็ดเป็นเมืองพระรัตนตรัย เมืองไทยเป็นเมืองพระ มีธรรมะครองใจ ยึดระเบียบวินัยเป็นหลัก ทำตามระเบียบวินัยคือไทยแท้ มิใช่ทำตามชอบใจคือไทยแท้